ห้องนี้แหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหนเด็กก็อยู่ตามมุมมั่งอยู่
ซึ่งทั้งหมดนี้มัน น้องครับช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นหน่อยว่า มันเกิดอะไรขึ้นเรามีการบังคับขู่เข็นในการถ่ายคลิปแก้ผ้าอนาจารอะไรไหม
ไม่ครับ
อะไรนะ
ผมไม่ได้บังคับครับ
ไม่ได้บังคับ
ครับ
แล้วทำไมเขาถึง มีการถอดเสื้อผ้าออกเพราะอะไร
เขาเล่าเรื่องก็ครอบครัวเขาครับที่เขาทำไมกันนี่ครับ มาเล่าให้ หมู่พวกผมฟังแล้วเขามาไปหลังห้องครับแล้วเขาก็ทำท่านู่นท่านี่แล้วเขาถอดครับแล้วผม
ว่าถูกญาติด้วยกันเนี่ย มีอะไร ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วเขาก็ได้ถึงมาเสร็จเราก็เลยแบบเราไม่ได้บังคับเขา
ครับ
เขาถอดเอง
ครับ
อืม เพื่อนเพื่อนร่วมห้องเราเนี่ยสติ เขามีสติสมประกอบไหม
ไม่
อืม
ไม่ ไม่
อืมสติไม่สมประกอบ เราเหตุผลที่เราถ่ายคลิปไปเพราะอะไร
ผมถ่ายไว้นี่เฉยครับแล้วผมไม่รู้นะครับว่ามันจะผิด
ผิดด้วยความคึกคะนอง
ครับ
แล้ววันนี้ถือว่าเราสำนึกผิดไหม
สำนึกครับ
ว่าไม่ควรที่จะถ่าย
ครับ
แต่เรายืนยันกับพี่ได้ไหมว่าเราไม่ได้เป็นการบังคับให้เขาแก้ผ้า
ไม่ได้บังคับเลยครับ
ก็คือเขาถอดเอง
ครับ
มาเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าเด็กเนี่ย มีการถ่ายคลิปกัน ซึ่งเด็กคนที่ถูกถ่ายคลิปเนี่ยเป็นเด็กไม่ปกติโดยมี
อืม
หนังสือรับรองจากแพทย์ว่าเป็นเด็กพิการทางสติปัญญาครับ
สมอง
พิการทางสมอง เขามาเล่าให้เพื่อนๆในห้องฟังว่าเขาเคยมีอะไร กับ
ญาติกัน
ญาติกัน
อืม
จากที่บ้าน
อ๋อ
ไอ้นี้เพื่อนในห้องก็ฟังแล้วก็ถามว่าเอ้าเขาทำยังไงเด็กคนนี้ก็ทำท่าให้ดูถอดเสื้อผ้าให้ดู
อ๋อ
ไอ้เผอิญไอ้เด็กคนนี้มันมีโทรศัพท์ก็ยกขึ้นมาถ่าย
เขาถ่ายเพราะอะไรเขาเล่าให้ฟังไหม
เขาก็ไม่ดอกเขาก็ด้วยความ
รู้
น่าจะเขาสว่า
รู้เท่าไม่ถึงการ
สนุกสนานของเขาด้วยความคึกคะนองอะไรของเขาเนี่ยแหละเพราะ
อ่า อืม
ว่าจากที่คุณครูเขาถามดูนะคุณครูเขามาเล่าให้ฟังนะครับ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นก็แค่นี้เพราะว่าเรื่องมันเกิดตั้งแต่วันที่10ตอนพักเที่ยงเนาะ
อ่าครับ
ผมแล้วก็ครูเขามารู้ข่าวจากที่ เด็กมันส่งคลิปกันตอน
อืม
วันที่18มาอีกอาทิตย์นึงอะ
ตอนนี้เรากลัวเรื่องของคลิปมันจะมีการกระจายไปทั่วไหม
ครับ ผมว่า ก็น่าจะมีแต่ว่าก็เด็กมันกลัวความผิดมันก็ลบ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 มันส่งให้ใครมันก็สั่งลบบอกโทรกันบอกกันให้ลบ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 
อืม อ่ามา อืม
แต่ผมไปขอดูทีหลังว่ามันมีจริงไหมมันก็ไม่มีดู
ตอนนี้ยังตามหาไม่เจอ
ไม่เจอครับ
หาคลิปไม่เจอเพราะว่ามันลบทิ้งกันไปหมดแล้ว
หาคลิปไม่เจอครับ มันลบทิ้งไปหมดแล้ว
อืมเราผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายเนี่ยเห็นว่ามีการไกล่เกลี่ยกันเรื่องของเงินทองกันประมาณเท่าไหร่
ครับ เด็กที่ผิดจริงๆเนี่ยมีอยู่6คน
อืม
นะ6คน
ผู้ชายกี่คนครับ
ผู้ชาย4คนผู้หญิง2 คนผู้หญิงเนี่ยเป็นคนส่งคลิป
ผู้หญิงสองอ่า อ่า
ผู้ชายเนี่ยเป็นคนถ่าย
อ่าครับ
นะครับ ทีนี้ ทางฝ่ายเขาบอกว่าเขาเป็นพี่ของผู้เสียหายน่ะพี่ของเด็กพิการน่ะ
อ่า
ว่ามาพอนัดมาไกล่เกลี่ยเขาเรียกร้องที่แรกน่ะเขามาขอคลิปจากผมก่อน
อืม
ผมบอกว่าผมไม่มีให้เขาก็วนไปวนมากลับไปตกลงผมจะไม่ได้คลิปใช่ไหม
อ่า อืม
กลับไปกลับมาตกลงผมจะไม่ได้คลิปใช่ไหมบอกผมไม่มีผมไม่ได้ดูด้วยซ้ำผมถามคุณครูเขาเอาแล้วก็ถามเด็กๆเอา
อืม
ว่ามันเป็นยังไงมายังไงครับพอไม่มีเขาก็กลับไปผมอยากรู้เรื่องก็ให้มาวันที่22ที่นัดไกล่เกลี่ยกันเพราะว่าผู้ปกครองสองฝ่ายรู้แล้วเนาะ
ครับ อืม
ก็ให้มาพูดคุยกันได้มาตกลงกัน ก็นัดมาไกล่เกลี่ยเขาก็มาด้วยผู้ชายคนเนี้ย
อืมอืม
ไม่รู้ว่าเป็นพี่จริงหรือเปล่าหรือพี่เท็จยังไงแต่เขาอ้างตัวเป็นพี่เนาะ
อ่า อ่าก็อ้างเหมือนสรุปแล้วเป็นญาติของผู้หญิง
ครับเป็นญาติของผู้หญิงนั่นแหละมาเข้ามาแล้วก็มีแฟน เขามาด้วยตอนเด็กแหละเข้ามาเขาบอกว่า เขาก็มาเขาก็มาฟังด้วยผมก็ไกล่เกลี่ยก็ให้กำนันน่ะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเนาะเพราะกำนันเป็นคนกลางเนาะ
อืม ครับ
กำนันแล้วก็ท่านเป็นประธานสถานศึกษาด้วยแล้วก็มีสารวัตรกำนันมาด้วย
อืม
ก็มาก็พูดไกล่เกลี่ยกันเขาขอคนละ50,000ไอ้จำนวนคนที่ถ่าย
หกหก อ๋อ
นะแล้วก็อีก2คนน่ะอีกคนละ20,000นะ
อืม
ครับ ขออย่างนี้แหละแล้วเขาบอกว่าเขา ไปพูดทั่วไปว่าเขาอัดเสียงไว้แล้วก็ผมก็อยากให้เขาอัดแล้วเขาเปิดเผยไอ้ตรงที่เขาขอคนละ50,000น่ะ
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาขอเดี๋ยวนี้ต้องเอาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวนี้
เอาบังคับเลย
บังคับเลยเขาจะไปแจ้งความ
อืม
มา ทีนี้พอว่าผู้ปกครองก็ขอเลื่อนระยะเวลาได้ไหมขอต่อลดลงได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้เด็ดขาดงั้นเขาก็เลยยุติเลยแล้วเขาออกไป
อืม อื
เพื่อไปแจ้งความ
ม
อันนี้แหละครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอรู้สึกสะเทือนใจไหมว่ามันปัญหามันก็เกิดจากนักเรียนเราทั้งนั้นเลย
ครับก็สะเทือนใจก็มีครับมีส่วนสะเทือนใจแต่ว่าผมก็ ในฐานะเป็นพ่อคนหนึ่งของเด็กๆอ่ะก็ทั้งสองฝ่ายนี่แหละ
อืม อืมก็อยากให้จบไปดีๆอืม
ผมว่า ครับก็อยากให้จบกันดีๆ ก็ไหนก็ลูกไหนก็ลูกอ่ะเนาะ
อืม
ก็ การลงโทษเราก็ลงโทษโดยการว่ากล่าวตักเตือนด้วยการตัดคะแนนความประพฤติบำเพ็ญประโยชน์ก็แค่นี้แหละแล้วก็ชี้ผิดชี้ถูกว่าเขาทำอย่างนั้นมันไม่ดียังไงก็ให้เขาเห็นว่า
อืม หาวิ หาวิธีการแก้ไขปัญหา
ครับแก้ไขปัญหา
อืม
เด็กๆก็รับทราบแล้วก็ปฏิบัติตามอย่างดีเพราะว่าเด็กเด็กที่นี่ไม่ดื้อนะครับไม่ดื้อแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปบ้างภาษาเด็กความคึกคะนอง
อืม
อายุ12-13 ปีทั้งนั้น
ครับ
ไม่รู้ว่าจะไปเอาผิดอะไรกับเขานักหนานะครับเพราะเขาก็รู้เท่าไม่ถึงการ
อืม ครับ
ก็ หลังจากนั้นก็เห็นแต่ในเฟซโพสต์ออกมาว่าโรงเรียนว่าขอคลิปผอ.ไม่ได้ผมก็อ่านแล้วก็ผ่านผมก็เฉยนิ่งเฉยไม่ได้โต้ตอบไม่ได้อะไรก็แล้วแต่เขาเพราะว่าผมยืนยันว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
อืม